โอ้คุณพี่น้อง สิพามาหาเลาะไต่เห็ด ตอนนี้เป็นเวลาตี 5พี่น้อง นี่ มาเบิ่งเห็ดดอกนี้พี่น้อง งามคักบ่ งามคักบ่
พี่น้อง
จิ้มเอาเลยเฮา โอ้ คุณนะพี่น้อง งามบ่ อ๋อ เขียวลุ่มลือเลย
โอ้ ดอกแหล่ๆ แบบนี้ หอมนี่พี่น้อง
นี่กะต่าข่อย ไปใส่มันพอพี่น้อง ได้เต็มกะต่านี่ก็พอแล้วพี่น้อง นี่ ไป หนึ่งแต้ม
นี่พี่น้อง โอ้ย นี่กำลังพ่นดินขึ้นมา งามๆ เลย ผ่านมื้อนี้ไปนี่ เป็นดอกเลยครับนี่
ยามมื้อแลงเป็นดอกพี่น้อง จังซี้ เก็บเลย
นี่จีหนึ่งครับ
สวยๆ เลยจีนี่
เนี่ย
ว่ามันจีแล้วพี่น้อง ดอกมัน ดอกมัน
ผ่าน
ท่านได้ไง
ตกบ่ายมา นี่บานเลยครับ นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นครับ นี่
สวยๆ เลยนี่ ไป นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ ต่ำๆ นี่ สวยๆ เลย นี่ นี่พี่น้อง ดอกแหล่อะไรปะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนะ นี่ สวยๆ เลยดอกนี้ นี่กี่พร้อมเลยนี่ เห็นบ่ เอาใส่แต่ดอกนี้ จงอันนั้นไว้ถ่ายเพิ่นไง นี่ ไป ไปเลยพี่น้อง มาแต่ตี 5 จนแจ้งคาตา ไปสิพาไปต้นไม้ ไป พี่น้อง นี่ก็ดอกเห็ดเด้นี่ อันนี้ก็ดอกเห็ดเด้นี่พี่น้อง นี่ก็ดอกเห็ดเด้นี่ จิ้มมาเลย ดอกบ่ใหญ่ดอกนี้นี่ ดอกก็สิประมาณนี้แหละ ไป ขาวไง
กำลัง
ป๊อดขาวไง เลิกอยู่เด้นั่นน่ะ อ๋อสับขาแล้วเห็นบ่เสียบลงบ่เลิก ขาเป็นไงพุ่นน่ะ ป๊อด
สิเน่าเลยนี่ นี่คันปล่อยไว้เรียบร้อยเลย นี่ครับ หอมๆเลยครับ
โอ้มันโบ
มันจะนั่นละ
เจ้าเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี้เบิ่งดอกนี้ อ๋อพี่น้อง นี่เบิ่งดอกนี้
เออ
เอองามบ่งามบ่งามบ่
เบิ่งขาพี่น้อง
เบิ่งขาเบิ่งขา
ว่า
ดอกบ่ไง ขาเพิ่นอยู่ไสล่ะ นี่ โอ้ขายาวแม่งกินขา โอ้แม่งกินก่อนมาสาก่อนนี่บ่ทันแม่งเลยเนี่ย นี่เห็นบ่ ดอกงามอยู่แต่ว่าแม่งกินก่อนขายาวเลย ไป อ๋อนี่ดอกนึงอุ้ยกี่พร้อมเลย นี่ดอกนึง บ่ใหญ่ดอก ไม่ใช่ล่ะ นี่ ขาใหญ่อยู่ โอเคป่ะ อันนี้ดอกอ่ะ
หักหัก <laughs>
อู้ดอกหักเกือบเท่าแล้วพี่น้อง ไม่ได้เท่าแล้วล่ะ เอาต่อไป มันก็ตาหน่อยไปเก็บให้ได้พอเต็มตาบัดนี้
นี่ครับพี่น้อง กำลังโผล่เลยครับ สวยๆเลยครับ ขาใหญ่ๆเลย นี่ ครับ เนี่ย ไป